สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการล้างข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ผ่านทาง Google Chrome นะครับสำหรับใครที่ ท่องเว็บผ่าน Google Chrome บ่อยๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลประวัติอะไรอยู่นะครับ เราสามารถ ล้างได้นะครับ ก็ เหมือนกับการล้างแคชนะครับ ก็ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปตรง Google Chrome นะครับ แตะเข้าไป ตรง Google Chrome ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาแตะตรง จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ ขวามือข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมา แตะตรงคำว่าการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงการตั้งค่านะฮะ แล้ว อย่าลืมดูอีเมลของเราด้วยนะครับ ว่าใช่ของเราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใช่ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา วิธีการ ทำนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แตะตรงการตั้งค่าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ แตะตรงการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะตรง เว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ จากนั้นวิธีลบนะครับ แตะ ค้างไว้นะครับ แล้วก็แตะ ล้างข้อมูลและรีเซ็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ส่วน อีกหนึ่งวิธีนะครับ วิธีการล้างนะครับ ก็ แตะเข้าไปตรง ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันข้างบนนี้เขาจะเขียนว่าล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ให้เราแตะคำว่าล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปแตะล้างข้อมูลนะครับ ให้เรามาอ่านดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะ สามารถเก็บอะไรไว้บ้าง หรือว่าเราจะล้างอะไรได้บ้างนะครับ รหัสผ่านที่บันทึกไว้นะครับ ก็จะเป็นสำหรับ พวก Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่า แอปต่างๆที่ว่าใช้รหัสเข้านะครับ ถ้าเราเข้าผ่าน Google Chrome นะครับ เขาจะจำรหัสนะครับ อันนี้เราก็ไม่ไม่ล้างนะครับ ส่วนอันอื่นๆเราสามารถล้างได้เลยนะครับ พวกประวัติการเข้าชมที่เรียกดูนะครับ แล้วก็คุกกี้ และข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ อันนี้เราสามารถแตะล้างได้เลยนะครับ รูปภาพและไฟล์ในแคชอันนี้ก็ เราสามารถล้างได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็แตะคำว่าล้างข้อมูลนะครับ แตะคำว่าล้างข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็แตะคำว่าล้างนะฮะ นี่นะครับ จากนั้นก็แตะคำว่าตกลงเข้าใจแล้วตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับวิธีการล้างข้อมูลประวัตินะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ